คือผมอ่ะเห็นด้วยอยู่แล้วในทุกปัญหา แต่ก่อนที่จะไปปัญหาเนี่ย ผมขอรัฐบาลที่เด็ดขาดได้ไหม
อืมอืม
ให้ประชาชนรู้สึกว่า นี่
อืม
มันอย่างนี้คือเวลาดูข่าวหรือว่าดูแถลงอ่ะ
อืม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 
อืม
ประชาชนแบบจะจะปรบมือนะ
โชะเลย
อ่า
จะจะปรบ
โชะ
อ่า
มือนะ
เลย
ผมไม่ลงว่ะ
อืม อืม
คือเอ๊ะจะเด็ดขาดให้กูปะ
อ่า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 
นะปัญหาชายแดนอย่างเงี้ยเอ็ม
อืม
โอ ยู สี่สามสี่สี่ แบบเนี้ยนะครับ
อืมใช่
อืมอืมอืม
ก็ก่อนหน้านั้นเคยเสนอว่าจะไม่เอา
อืม
แล้วคราวนี้
ไปไปมามา
มามาเซ็นปฏิญญา
เออ
อืมอืมอืม
สันติภาพ
อืม
อืมอืม
ทับซ้อนเข้ามาประชาชนก็บอกเดี๋ยวชักเข้าเดี๋ยวชักออก
อืม
คือการแก้ปัญหาใดๆก็แล้วแต่ผมยังเชื่อมั่นในผู้นำ
อืม
และเราก็คงต้องส่งกำลังใจให้ผู้นำแต่
อืม
ครับ
ขอผู้นำที่เด็ดขาดในทุกเรื่อง
เหมือนกับคุณคุณเคนโดกำลังจะบอกว่าคุณอนุทินเหมือนกับปากปากพรวดไปแล้วก็มาแล้วก็มากลับลำตัวเองหลายรอบหลายรอบอย่างนั้นหรือเปล่า
คือมันต้องศึกษาความคำว่าเด็ดขาด
อ่าอ่า
อย่างผมผมยกเรื่องสแกมเมอร์เนี่ย
ครับ
ครับ
วันแถลงข่าววันนั้นน่ะมันเด็ดขาดไหมภาพบรรยากาศนะฮะโอ้โหแสงสีเสียงนะฮะอยู่ตรงนี้หน่วยงานเต็ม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 ไปหมดแล้วหลังจากแถลงข่าวเสร็จแล้วอะไรแปลว่าความเด็ดขาด
อืม
ใช่
ผมอยากจะเห็นการจับตัวพ่อสักตัวหนึ่งและหลังจากจับปุ๊บเนี่ยตั้งข้อกล่าวหาอะไร
อืม
ให้มันสูงสุดและประเทศเราเป็นอะไรนักสิทธิมนุษยชนนะฮะ
เออเออ
ห้ามเปิดหน้าเปิดตาผู้ต้องหาทั้งที่จีนเนี่ยเขาไปจับที่พม่า
<laughs> อย่า อืม
นะฮะจับที่พม่าเนี่ยใส่โซ่ตรวนอย่างนี้เลย
อืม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 
เดินลงมาจากเครื่องบิน เอาสื่อมวลชนซูมที่หน้า
อืมอืมอืม
อืม
แล้วก็ขึ้น
อืมอืม
คาดเลยว่าโทษประหาร
อืมอืมอืม
อืม
แต่ประเทศไทยล่ะจับมาปิดหน้าเขาป
อืม
เออิ
ดหน้าอยู่นั่นน่ะ
สิทธิมนุษยชน
อืมอืม
สิทธิมนุษยชน
ครับครับ
จริงๆผมผมเชื่อมั่นในคำว่าสิทธิมนุษยชนแต่กรณีของคนร้ายแบบนี้มันควรใช้คำว่าสิทธิผู้ต้องหา
ใช่มันไม่ควร เออ
อืม
ไม่ใช่สิทธิมนุษยชน
ครับ
ใช่ใช่
คนชั่วๆแบบนี้
เออ
จะได้สิทธิมนุษยชนเหมือนคุณ
ไม่ได้
อืมอืม
เหมือน
มันไม่
อืม
ผม
ได้ใช่ใช่
เหมือนน้อง
อืม
ใช่
ไม่ควร
อืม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 
ใช่
มึงคือขออภัยนะฮะคุณคือสิทธิผู้ต้องหา
ใช่
มะรึงมะรึงคือผู้ต้องหา
คุณคือผู้ต้องหาครับ
เออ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 ครับ
ใช่ไหมฮะเนี่ยความผิดเพี้ยนความไม่เด็ดขาดของทั้งการบังคับใช้กฎหมายทั้งเรื่องของกฎหมายบ้านเราเป็นประเทศที่ย้วยมากนะครับณตอนนี้วิกฤตมันเกิดขึ้นจากการย้วย
ครับ
อืม
ย้วยเรื่องข้อกฎหมาย
อืมอืมอืม
ย้วยกฎหมายที่ไม่มีเนี่ย
ย้วยหย่อนยานด้วยย้วยหย่อนยาน
ย้วยหย่อนยาน แล้ว คุณคิดดูสิเขาเข้ามาในกรุงเทพนะ
อืมอืม
เข้าเข้ามาเนี่ยคอนโดต่างๆเนี่ยรับพวกเทาๆพวกเนี้ย
อืมอืม
มาตั้งออฟฟิศคอน
อืม
โอ้โห
โดไม่รู้เหรอ
ซื้อซื้อทั้งฟลอร์เลยบางทีซื้อทั้ง
ใช่
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เขาเหมาทั้งฟอร์
ตึกเลย เออ
เขาเหมาทั้งฟลอร์แล้วคอนโดจะอ้างว่าไม่รู้ได้ยังไง
เออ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 เหมาทั้งหมู่บ้านหมู่บ้านหรูเนี่ยเหมา
อืม
มันเข้ามาแล้วค่าไฟเนี่ย
ไปแล้ว
อืม
มันใช้ผิดปกติเพราะ
เออ
ครับ
มันชาร์จตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
ไม่รู้ได้ยังไงใช่ไหมเออมันจะไม่รู้
อืมอืม
ห้อง
ได้ไง
อืมอืม
ข้างๆค่าไฟร้อยหนึ่งอีกห้องนี้ค่าไฟพันแปด
อืม
เออ
ทั้งที่อยู่ใกล้กัน
อืมอืมอืม
ใช่
นะฮะมี
ครับ
ใช่ใช่
สาธารณูปโภคใกล้ๆกันทำไมคอนโดไม่เอะใจเฮ้ยมันผิดนี่
อืม
มันผิดวิสัย
หว่า ผิดวิสัยแต่พอตำรวจไปจับคอนโดรอด
อ่า
อืม